สวัสดีแฟนคลับหวยทุกท่าน สวัสดีสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ขับรถขับเรือขอให้ระวังหน่อยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่สบายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ขอให้พัก ส่วนบางท่านรีบเร่งมาทำงาน ก็อย่าเร่งมาก แต่ขอให้ทุกท่านมีความสุขสดชื่นนะคะ แล้วก็วันที่ 16 เมษายนนี้ถือว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักความสุขเข้าประจำที่ราศีพฤษภ ถือว่า ก็คงจะนำความสุขสดชื่นสมหวัง ดาวศุกร์ตัวแทนของการเงินค่ะ แล้วก็ตัวแทนของความรักความอบอุ่น แล้วก็เป็นดาวสันติสุขตัวหนึ่งในเมื่อท่านเข้าบ้านตนเองที่ราศีพฤษภก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ในสงกรานต์นี้แล้วก็วันที่ 16 เมษายนขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกท่าน เหมือนเดิมค่ะ สูตรดับ สูตรที่ 1 9 สูตรดับ สูตรที่ 2 0 สูตรดับ สูตรที่ 3 0 สูตรดับสูตรที่ 4 1 สูตรดับสูตรที่ 5 3 ดับบางทีเป็นเด่น เด่นบางทีเป็นดับ คนเล่นหวย กี่สิบล้านคน ทุกคนก็มั่นใจ ในตัวเลขของตนเอง แต่กองสลากเขาออกให้เราเพียงหนึ่ง ดังนั้น อย่าเชื่อมั่น มากนัก ดิฉันก็พัง <laughs> เพราะความเชื่อมั่นของตัวเองมา <laughs> ครั้งใหญ่เลยค่ะในเรื่องของหวย ไอตอนที่ ไม่เชื่อมั่น แต่ว่ามันทำให้ดิฉัน แบบถูกหวยมากที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครั้งนั้นแต่มั่นใจตัวหนึ่งว่ามันต้องมา แต่อีก 2-3 ตัวก็แค่เล่นขำๆแต่เผอิญความเล่นขำๆในครั้งนั้น ก็เป็นประวัติทำให้ได้โม้ <laughs> เรื่องของหวยอยู่พอสมควร ส่วนตอนที่พลาดมั่นใจว่า มันจะต้องมา ก็เรียกว่ามันทำให้เราเจ้าแต่สุดท้ายมันทำให้ดิฉันเจ๊ง ดังนั้นสูตรดับ5สูตรนี้ มันจะดับเพียงไหน สูตรที่เดินดีมาตลอดตัวนี้ มันยาวมากี่งวดแล้ว2 4 6 8 10 12 งวด ซึ่งถือว่าตั้งแต่ใช้สถิติมาหลายเป็น10 ปีเนี่ย ครั้งนี้ยาวมากเลย ยาวผิดปกติไม่รู้ว่ามันจะพลาดเมื่อไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะดับจริงหรือเปล่างวดนี้ก็มันเดินดีมาละหรืองวดที่แล้วที่ฉันบอกว่า3ก็ให้ระวังเผอิญ3ก็ไม่มานะคะ มันออก907ซะงั้น สูตรดับ ที่เดินดีอีกสูตรหนึ่งก็คือตัวนี้ 9 กับ 0 เดินดีมาตลอดดับมาตลอดแต่เผอิญ0มัน มีพวก ก็ไม่รู้ว่ามันจะดึงกันดับไหมหรือว่าดึงกันเด่นมานะคะ แต่ สูตร1กับ3ตัวเนี้ย สูตรเนี้ยค่ะ หน้าดับ หน้าดับ ดังนั้นท่านใดที่ติด3ก็ขอให้สัก 50-50 นะคะ ส่วน เนี่ยถ้าศูนย์มันดับล่ะ ใครที่เล่นศูนย์ ก็ให้เพลาๆแต่ถ้ามาก็ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าที่ฉันรู้ขนาดนั้นเหมือนที่บอกนั่นแหละ ดิฉันก็คงไม่เป็นหมอดูหรอกหรืออาจจะไม่เปิดเผยต่อสังคมเลย <laughs> ฉันเป็นใครนั่งเล่นหวยอยู่อย่างเดียวเก็บกินทีละงวดทีละงวดทีละงวดอย่างเงี้ยค่ะ เปิดเผยอันตรายค่ะ บอกเลย มาสูตรเด่น สูตรดับไปแล้วนะคะ มาสูตรเด่น ชัดไหมเนี่ย เห็นไหมชัดไหมคะสีเขียว งั้นเอาสีดำแล้วกัน น่าจะชัด อ่ะ ขึ้นจอมากกว่าสีเขียว สูตรเด่น สูตรที่1เด่น1 3 4 8เด่น สูตรที่2 1 3 8เห็นอะไรไหมคะเนี่ย เห็นอะไรไหมคะเนี่ย สูตร เด่นตัวที่3 2 4 8สูตรเด่นสูตรที่5สูตรที่4 3 5เด่นต่อไป2 8เห็นนะคะ สูตรเด่นต่อไป1 3 5 8สูตรเด่นตัวถัดไป ถามว่า มันมี ใกล้เคียงกันอยู่นะคะ สมมุติ3ดับ มันเด่นตัวไหนเนี่ย มันเด่นชัดเลยนะคะ สายวิ่งเนี่ยค่ะวัดดวงได้เลยนะ เหมือนหลายท่านบอกว่างวดที่แล้วเห็น7ใช่ไหมแล้วมันก็มา ถ้าสายวิ่ง ก็น่าจะได้กำไรอยู่พอสมควร งวดนี้ มันเด่นชัดนะคะเนี่ย มันเด่นชัดมากเลย ว่าตัวไหนมันเยอะ ดังนั้นถ้าจะบอกว่า ถ้ามันมา ปัญหาคือเราจะไปจับคู่กับตัวไหนไงคะ ก็ขึ้นอยู่กับท่านแล้วล่ะ ว่าท่านมีเด่นอะไร เพราะว่าการเล่นหวยก็เหมือนที่บอกว่ามันไม่ได้เล่น แค่โต๊ดกับเต็งไม่ได้แค่2ตัวบน2ตัวล่าง บางคนก็ลอยแพมั่งบางคนก็วิ่งมั่งบางคนก็ลอยแพ3ตัว4ตัวบางคนก็5ตัว หรือบางคนไปจับใส่กับตัวเลขตนเองแล้วก็ลอยแพแล้วก็วิ่ง อย่างน้อยอะค่ะ ดาวศุกร์เหมือนที่บอกท่านเข้าบ้านตนเอง แล้วอยู่จนถึงวันที่5พฤษภาคม2566 20 กว่าวัน ถ้าเลข ที่มันเยอะแล้วมันมา ถามว่าเป็นไปได้ไหม เอาส่วนตัวนะคะส่วนตัวชอบนะวันนี้ว่าท่านน่าจะมา ท่านน่าจะมา แต่เหมือนที่บอกว่าเลขดับเราคืออะไรมั่ง เลขดับคือ9 0 0 1 3เลขดับ1ไว้ใจได้ไหม ดับ1ไว้ใจไม่ได้ ไว้ใจไม่ได้ค่ะ แต่ดับ3กับดับ0เนี่ย ถ้าสมมุติไงเราให้ดับ3มันก็เหลือเลขใกล้เคียงกันทั้งหมดเลย ยกเว้นสูตรนี้ ที่มันต่างเพื่อน มีสูตรเดียวที่ต่างเพื่อนถ้าสูตรมันเดิน ก็จับใส่กับตัวเด่น แต่ถ้าบอกว่างวดที่แล้วสมมุติ ออก907แล้วงวดนี้ มันออก 9 x 8 ล่ะ <laughs> มันก็ พูดยากนะคะสมมุติ งวดที่แล้วมัน907ใช่ไหมสมมุติว่า 9 x 8 7 x 8สมมุติ อีกตัวหนึ่งเอาอะไรมาใส่ อีกตัวหนึ่งเอาอะไรมาใส่สมมุติมันก็ ตัวแรกมันก็ อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละค่ะ ถ้ามันจะออก907ตัวเดิมก็กระไรอยู่ก็เอาเฉียดๆหน่อยเอาแยกๆหน่อยก็อาจจะเป็นไปได้ มันก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ วันนี้ไม่มีนิทานค่ะ วันนี้ไม่มีนิทาน เดี๋ยวบางท่านที่ ไม่ชอบฟัง จะ โมโหอาจารย์ ศุกร์เข้าตำแหน่งที่โดดเด่น แล้วก็ สุข มันคือสุข มันหมายถึงความรักการเงินความสุขสันติสุข ขอให้ทุกท่าน เกิดความสุขตามดาวศุกร์ที่เข้าบ้านตนเองนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ